มามีโปโก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการนอนสำหรับทารกนะคะ การนอนมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ผู้ใหญ่เองนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะเราก็จะมีความรู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอนนะคะ อารมณ์ไม่แจ่มใสสมองไม่ปลอดโปร่งนะคะ ก็เวลาทำงานก็จะประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะคะ การนอนไม่เพียงพอเนี่ยส่งผลกับหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าช่วงที่นอนเนี่ยก็จะมีการหลั่งของโกรทฮอร์โมนนะคะ เพื่อทำให้ลูกมีการเติบโตนะ ถ้าลูกหลับไม่ดีหลับไม่สนิทนะคะ ก็อาจจะรบกวนการเจริญเติบโตได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยได้รับการนอนหลับไม่เพียงพอเขาจะแสดงออกอาการอย่างไรบ้างนะคะ ก็อาจจะมีหลายแบบหลายรูปแบบนะคะ เช่นนะคะอาจจะแสดงออกก็คือเด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนมากกว่าปกตินะคะ เนื่องจากว่าพอนอนนะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วนะคะฮอร์โมนที่ควบคุมเรื่องความอยากอาหารเนี่ยจะทำงานผิดปกติค่ะ เขาจะรู้สึกหิวมากกว่าคนอื่นเขา แล้วเขาจะรู้สึกอิ่มยากกว่าคนอื่นเขานะคะ พอมีปัญหาเรื่องนะคะอ้วนแล้วก็จะมีโรคเบาหวานตามมานะคะ ก็จะพบอุบัติการณ์ของโรคเบาหวานมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของพัฒนาการนะ ถ้าเกิดว่าลูกนอนหลับไม่ดีตื่นมาเขาก็จะอารมณ์ไม่ดีนะคะ ถ้าอารมณ์ดีเขาก็จะพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวนะคะ เด็กบางคนอาจจะมาด้วยเรื่องซึมเศร้านะคะ หรือว่าวิตกกังวล อารมณ์แปรปรวนนะหงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะ หรืออาจจะเป็นเด็กที่ดูลดซนมากผิดปกตินะคะ เป็นเด็กสมาธิสั้นหรือว่าก้าวร้าวเหล่านี้นะคะ มีงานวิจัยบอกมาแล้วว่าอาจจะเกิดจากการที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เราก็จะต้องมารู้ค่ะว่าเด็กแต่ละวัยนะคะ มีความต้องการนะคะ การนอนมากน้อยเพียงใด แรกเกิดนะคะ อยู่ที่ประมาณค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16 ชั่วโมง โดยเป็นการนอนช่วงกลางวันนะคะ 4 ชั่วโมงนะที่ 3 เดือนนะต้องการทั้งวันประมาณ 13 ชั่วโมง เป็นการนอนช่วงกลางวันประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ช่วงอายุ 6 เดือนนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ทั้งวัน 12 ชั่วโมง เป็นการนอนกลางวันอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ หลังจาก 1 ปีเป็นต้นไปนะคะ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-11 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นการนอนช่วงกลางวันอยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้วิธีฝึกนะคะให้มีนิสัยการนอนที่ดีนะคะทำอย่างไรได้บ้างนะคะอันที่หนึ่งก็คือจะต้องเริ่มฝึกได้เลยค่ะนะคะตั้งแต่ลูกอายุประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไปนะคะก็คือให้ลูกเนี่ยเข้านอนให้เป็นเวลานะคะช่วงกลางวันเนี่ยที่เด็กอายุประมาณ 3-4 เดือนเขาก็จะต้องการการนอนกลางวันประมาณ2ครั้งนะคะ ตอนประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงนะคะเขาอาจจะนอน 1-2 ชั่วโมงนะคะนะอีกครั้งหนึ่งตอนประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะอีกประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็ส่วนตอนกลางคืนนะคะให้เริ่มพาเข้านอนตั้งแต่ 1 ทุ่มนะคะนะเด็กอาจจะมีการตื่นมากินนมได้นะคะแต่ว่าเวลาที่เราพาเขานอนนะคะควรจะทำให้สม่ำเสมอเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ก่อนนอนเนี่ยนะคะไม่ควรจะมีกิจกรรมนะคะที่โลดโผนนะคะควรจะเป็นกิจกรรมที่เงียบๆนะคะอาจจะอ่านหนังสือนิทานเรื่องที่ เรื่องราวที่แบบว่านะนุ่มนวลชวนฝันนะคะไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นนะคะเร้าอารมณ์นะคะแล้วก็ไม่ควรจะเล่นหัวเราะกิ๊กกิ๊กกักกักก่อนนอนนะคะเพราะว่าตรงนี้จะเอาไปฝันได้นะคะ เรื่องของบรรยากาศนะในห้องนอนนะคะเหมาะสมไหมนะคะควรจะเป็นห้องที่มืดๆนะคะแล้วก็เย็นสบายนะถ้าเกิดมีเสียงดังนะคะเช่นอาจจะเสียงจากถนนเราก็ควรจะมีที่บุเสียงนะคะหรือว่าแสงสว่างนะคะควรจะมีผ้าม่านทึบแสงนะคะไม่ควรมีทีวี iPad iPhone แล็ปท็อปนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้นะคะรบกวนการนอนของลูกได้นะคะ ในกรณีที่ลูกมีภาวะเจ็บป่วยไม่สบายอันนี้ก็จะทำให้เขานอนหลับไม่ดีได้นะคะเช่นอาจจะมีฟันขึ้นนะคะอันนี้วิธีแก้ก็คือตอนช่วงกลางวันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามนวดเหงือกเขานะคะแล้วก็หาของแข็งๆเย็นๆให้เขากัดนะคะหรือว่าอาจจะมีภาวะภูมิแพ้นะคะก็คือจมูกบวมทำให้หายใจตอนกลางคืนลำบากนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องผื่นผิวหนังอักเสบทำให้มีอาการคันก็ต้องไปพบคุณหมอนะคะเพื่อรับการรักษาที่ต้นเหตุหรือว่าอาหารบางอย่างนะคะที่ลูกกินนะคะไม่ควรให้ลูกกินอาหารที่มีพวกคาเฟอีนนะคะไม่ว่าจะเป็นโกโก้ช็อกโกแลตน้ำอัดลมหรือว่าคุณแม่ให้นมลูกอยู่เนี่ยคุณแม่ก็จะต้องสังเกตอาหารที่คุณแม่กินด้วยนะคะว่า ไปกระตุ้นทำให้ลูกนอนหลับไม่ดีหรือเปล่านะคะ เช่นมีคาเฟอีนหรือเปล่า หรือว่ามีโปรตีนนมวัว ซึ่งอาจจะไปกระตุ้นทำให้ลูกตื่นได้ หรือว่าอาจจะมีปัญหาว่าลูกเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างวิตกกังวลต่อการพลัดพรากนะคะ ก็มักจะเจอในคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะทำงานนอกบ้านนะคะ มีเวลาอยู่กับลูกน้อยนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยก็แนะนำว่าขอให้เป็นเวลาที่มีคุณภาพนะคะ ก็คือเวลาเจอกันแม่ก็นะคะพยายามที่จะนะเล่นกับลูกนะคะไองานอื่นๆที่อาจจะสำคัญน้อยกว่าก็เอาไว้ทำในช่วงเวลาที่อาจจะลูกหลับไปแล้วนะคะ ลูกเขาก็จะได้เมื่อเขารับรู้ถึงความอบอุ่นใกล้ชิดของคุณแม่แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถเข้านอนหลับได้อย่างเป็นสุขค่ะ
มามีโปโก มาเร็วมามาเร็วพวกเราสนุกด้วยกัน Happy Pants เล่นสนุกกันแล้วพวกเรานอนหลับสบาย Happy Pants Happy Pants สำหรับกลางวันใหม่ ซึมซับเพิ่มขึ้น 50%จึงซึมซับได้ดีกว่าเดิม โดยไม่รั่วซึม ตื่นมาก็เลยอารมณ์ดี เรามีความสุขเพราะ Happy Pants
นอนกลางวันได้นานก็ happy นะ
มามีโปโกแห้งสบายไม่ซึมเปื้อน Happy Pants.